สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว อัปเดตเดือนสอง ราศีพิจิก ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ATube ขอแจ้งว่าตอนนี้มีปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนชอบคอนเทนต์เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ สามารถร่วมกดปุ่มขอบคุณใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจ ATube นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับดวงในเดือนกุมภาพันธ์ของท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของงานก็จะเริ่มดีขึ้น ส่วนเรื่องราวความรักโรแมนติก ใครที่ทะเลาะกันก็จะคลี่คลายไป ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ มันจะพัฒนาไปในทางที่ดี แต่ก็ยังมีดาวมฤตยูป้วนเปี้ยนไปมาอยู่นะคะ ดาวมฤตยูส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก เช่น อาจเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ ทีนี้เรามาส่องกันที่เรื่องของการงานกันก่อนเลยค่ะ การงานของชาวราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถือว่าดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา อุปสรรคที่เคยทำให้ชาวราศีพิจิกต้องหนักใจ ก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ดวงการงานค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปทีละขั้นเลยนะคะ ทีนี้เรามาส่องกันที่เรื่องของการเงินค่ะชาวราศีพิจิกจะสามารถหารายได้ได้มากเลยนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินทองให้ต้องหนักใจ แม้ว่าเงินก้อนใหญ่ยังไม่มา แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ เพราะว่ามีเงินเข้าอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่เรื่องราวความรักนะคะ หากชาวราศีพิจิกท่านไหนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ยังรักและดูแลกันในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในบ้าน หรือว่านอกบ้าน แต่อย่าเจ้าชู้ก็พอค่ะ ส่วนชาวราศีพิจิกท่านไหนที่ยังโสดอยู่ หากรักใครต้องใจเย็นๆ เพราะว่ารักนี้ต้องใช้เวลาสานต่ออีกมาก อีกนิดหนึ่ง แต่มีเข้ามาก็ต้องเลือกกันนิดหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนเป็นอันขาดค่ะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่คำแนะนำนะคะ ขอแนะนำให้ชาวราศีพิจิกไปไหว้พระขอพรที่บ้านตัวเอง ทำบุญเกี่ยวกับดอกไม้ไหว้พระในอุโบสถ อาทิตย์ละครั้ง หรือว่าจะปล่อยปลาหน้าเขียงก็จะเป็นการดีมากๆเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ